ว้าวเพื่อนๆมาเลยวันนี้ จะทำอะไรวีวีวะสันรักปลาทานปลา ปลาตัวนี้เป็นปลากระดาษวีวีปั้นเองกับมือแล้วก็ทากับมือ แต่วันนี้เมนูปลานะคะ สงสารป้าป๋าสามีแกบอกว่า เธอทานปลาแต่อันนี้ปลาสำหรับฝรั่งฝรั่งเขาจะชอบปลาเป็นชิ้นๆเราชอบเป็นตัวตัว นะคะปลาเดี๋ยวอ่านชื่อก่อน ปลาจะซื้อมาเป็นกล่องๆแตกต่างกัน ต้องเอา เกรด A เท่านั้น นี่ไงชื่อปลา ครับเซเฮกปลาเซเฮกเป็นปลาที่แพง มีรสชาติอร่อยนี่ไงเซเฮก เซเฮก เพื่อสุขภาพเรานะคะไม่ต้อง รักปลาทานปลาเป็นชิ้นๆเห็นไหม ฝรั่งไอวีวีหมักไว้แล้ววิจะ เอาไปใส่กระทะอบเนยแล้วก็อาจจะทานกับมันฝรั่งทานกับข้าว ทำซอส ซอสฝรั่งราดนะคะ รักปลาทานปลาหุ่นดีหุ่นสวยด้วยปลาท่องเอาไว้นะคะเพราะว่าปลามี ปลาทำให้เรา ย่อยง่ายนะคะไม่อึดอัดตัวไม่หุ่นดีหุ่นสวยไม่อึดอัดถ้าคุณทานเนื้อคุณก็จะอึดอัด <laughs> อึดอัดนะคะรักปลาทานปลาวันนี้ เดี๋ยวจะทำเมนูปลานะคะปลาจ๋าปลารักปลาทานปลา ปลานี้ฝีมือของวิวีน่ารักไหม มันเบาๆเป็นปลากระดาษปั้น เอากระดาษมาต้มเอากระดาษมารีไซเคิล นะคะทำปลาสำหรับ คนที่ชอบรีไซเคิลเอาของเก่ามาทำขาย ธุรกิจ กำไรดีก็คือรีไซเคิลของ เก่าๆนะคะอันนี้ มีเอากระดาษมาต้มต้มก็ต้องไปเรียนค่ะไปเรียน ต้มแล้วก็เอากระดาษมา ปั่นปั่นแล้วก็ก็จะมีตะแกรง นะคะปั้นให้เป็นรูปปลาวิชอบสีนี้ชอบปลาสีฟ้าสีเขียว นะคะ ใครชอบ ใครสนใจก็ถามมาได้กระดาษ กระดาษ บางคนก็กระดาษหนังสือพิมพ์กระดาษสีขาวแล้วก็มาตัดเป็นชิ้นเล็กๆเอาไปต้ม ต้มแล้วก็มาปั่นๆนะคะ ภูมิใจที่ได้มาเรียนรู้ในสวิตเซอร์แลนด์เขาจะมีสาขาหลายหลายอย่างจากคนต่างด้าวต่างชาติต่างแดนนะคะ กลุ่มของแต่ละประเทศชอบไม่เหมือนกันคนเราชอบไม่เหมือนกันคนศรีลังกาเขาก็จะไปเย็บผ้าค่ะเนาะพวกศรีลังกาเขาเขามักเย็บผ้า วิวีชอบทำประดิษฐ์ประดอยวีก็จะเลยไปทำสาขารีไซเคิลกระดาษของเก่าเอามาทำเป็นของใหม่เราก็ได้ไอเดียดีดีนะคะ ชอบไหมชอบเมนูนี้ไหม อันนี้พริกหวานพริกหวานเวลาเราลงไปอบเราอบกับพริกหวานพริกอันนี้มันไม่เผ็ดสำหรับฝรั่งฝรั่งเขาไม่กินเผ็ด <laughs> นะคะรักปลาทานปลาวันนี้วิจะไปวันนี้ไปส่วนตัวไปหาเพื่อนเชิญไปร้านอาหารไทยเขาเกิดโอ้ยลูกเอ้ยเกิดร้านไทยนะคะรักปลาทานปลานะจ๊ะย่อยง่ายแล้วก็สมองดีเด็กๆเนาะปลาแซลมอนปลาสารพัดปลาวิวิชอบปลาบ้านเฮาปลาซิวปลาขาวปลาข้าวปลาครั่งก็ทานสารพัดปลาเหมือนกันนั่นแหละค่ะบ้านเรานะคะไปเลยไปอบเนยใส่เนยลงไปนิดเดียวอันนี้วีอบซอสใส่แล้วอบแล้วไปไปอบ